วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู การดัดโช้ค-แผงคอของ click110คาบูสักคันหนึ่งนะครับ ซึ่งคันนี้คดเยอะมากเลย ไม่รู้มันจะคดเยอะไปไหน เนี่ยครับ รหัสมัน KVB ครับ แบบคด แผงคอก็เอียงโช้คก็คดมาก และช่างที่ส่งมาดัดก็ ไปรื้อน็อตล็อกแกนกระบอกโช้คออกด้วยนะครับ ทำให้ยากไปใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า วิธีการดัดจะทำไง ขั้นแรกเราก็ต้อง มาไล่ยึด น็อต ล็อกแกนโช้ค-แผงคอ ให้ เรียบร้อยก่อนครับ ก่อนที่จะดัด เพราะว่าคันนี้เจ้าของเขาช่างที่เขาส่งงานมาให้ดัดอ่ะ เขาไปรื้อออกทั้งหมดแล้ว เลยก็ต้องมายึดกันใหม่ยึดคืนกันใหม่นะครับ แต่ยึดไว้ คร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราดัดไประยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราต้องมายึดกันตั้งกันใหม่อีกรอบครับ ตำแหน่งที่เราเอา แกนไฮดรอลิกไปกดอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันตรงกับหัวน็อตอะครับ ก็อย่าลืมใช้พวกไม้รองให้หน่อยนะครับ ถ้าไม่รองแล้วบางทีมันก็ ทำให้หัวน็อตไม่สวยครับ เนี่ยครับบางทีมันต้อง แต่อันนี้ผมเลื่อนแกนกดมากด ตรงบริเวณแกนแผงคอครับ ผมว่าจะดัดให้มัน เกินไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวดัดกลับมันจะได้ งานจะได้สวยหน่อยครับ ตัวนี้มัน ค่อนข้างจะเยอะสักหน่อยนะครับแผงคอนี่ครับ จะค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยครับ กว่าจะดัดให้ เข้าตากรรมการได้ ให้เข้าที่โดยที่ดูไม่รู้ได้นี่ โอ้โหต้อง เอาเรื่องเลยครับคันนี้ครับ ดัดไปต้องเช็คไปด้วยนะครับ มัน ค่อนข้างจะ คดเยอะครับ ทั้งดัดทั้งเล็ง ทั้งวัด ให้มันเข้ามา ตำแหน่งที่มัน ที่เราเรียกว่ายังไงให้มันดูไม่รู้ก่อนอ่ะให้มันดูไม่รู้ก่อน จนต้องใช้ เครื่องมือวัดอ่ะ ตอนนี้มันยังไม่ต้องใช้เครื่องมือวัดอ่ะมันดูรู้เลยว่ามันคดเยอะ เมื่อเราดัดเข้ามา ใกล้แล้ว ดัดมาเยอะแล้ว ตอนนี้ก็ เอาลงมาเช็คดูครับ ว่ามันไปทางไหน เอามา วัดดูหน่อย ไปซ้ายไปขวาหรือไป บนไปล่าง ขั้นตอนนี้ก็ ต้อง เช็คกันให้ละเอียดหน่อยโดยเฉพาะ แกนแผงคอ เพราะว่ามันจะต้องถึงขั้นตอน ของการ ดัดแกนแผงคอแล้วครับ แล้วแกนแผงคอนี่คือต้องดัดรวดเดียวให้จบเลยนะครับดัดให้ได้เลยครับต้องเก็บละเอียดไปเลยครับแกนแผงคอเนี่ย ก็ วัดตัวอื่น ประมาณไว้ด้วยครับลองวัดดู จะรู้คร่าวๆในใจว่ามันไปทางไหนมาทางไหน ทีนี้ก็คงถึงเวลาแล้วครับ ดัดแกนโช้คแผงคอ เรา วัดไว้แล้วเรารู้แล้ว ดัดมุมไหนก็ ต้องจำให้ได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก็ลงวัดใหม่นั่นเอง <laughs> เอาง่ายๆแต่ถ้าจำไม่ได้แล้วฝืนดัดไปนี่ งานเข้าแน่นอนนะครับ จำไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมวัดใหม่นะครับ เมื่อเราดัดแล้วเล็งดูแล้วใกล้เคียงแล้ว แล้วก็ลองเอามาวัดดูนะครับว่าแกนแผงคอเราเป็นไงบ้าง ถ้า มันได้ ก็ผ่านไป ถ้ามันไม่ได้ขึ้นไปดัดใหม่ครับ แต่คราวนี้น่าจะ ทีเดียวได้เลยครับ ก็ถ้าได้แล้วก็ยก แท่นดัดแกน แผงคอลงเลยครับ แล้วก็เราลองมา ดัด ส่วนอื่นกันต่อไป เวลาที่เราวัดเราก็ต้องจำไว้ครับว่าตรงไหนมันยังไม่ได้ครับ นี่ระนาบมันยังไม่ได้ ให้ดัดระนาบมันใกล้เคียงก่อน ตอนนี้คือขั้นตอนการเก็บละเอียดแล้ว ก็เราผ่าน ดัดแกนแผงคอมาแล้ว แกนแผงคอนี่คือเราเก็บละเอียดไปเลย นี่มาเก็บระนาบครับ เก็บระนาบกับแนวแกนโช้คแผงคอ ก็ ดัดไปด้วยวัดไปด้วยเล็งไปด้วยครับ เพื่อว่าเราจะได้วัดจำนวนครั้งน้อยๆครั้งหน่อย ถ้าเราไม่เล็ง เราลงยกลงมาวัดเลยมันก็ ทำให้เราต้องเสียเวลายกหลายรอบครับ ดัดแล้วก็ เล็งไปด้วยครับ เราวัดแนวแกนโช้คแผงคอไปด้วยครับเนี่ยครับ แนวแกนโช้คแผงคอนี่ก็สำคัญนะครับ จริงๆมันสำคัญทุกส่วนนะครับที่ผมบอก มันต้องได้กันหมดเลยนะแนวแกนโช้คแผงคอระนาบเวอร์เนีย ฉาก ของ แกนโช้คฉากของแผงคอ มันต้องได้กันทั้งหมดเลยครับระยะมันได้หมดเลย ถ้ามันไม่ได้อันใดอันหนึ่งก็ ไม่ได้หมดมันก็ส่งผลถึงกันหมดอะเนาะแกนแผงคอมันคดมันก็ ให้โช้คมันได้ยังไงมันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี มันถึงต้องได้กันทั้งหมดเลยครับ ขั้นตอนช่วงนี้ไปช่วงเป็นช่วงที่เก็บละเอียดนะครับ การเช็คมันต้องเช็คละเอียดหน่อยนะครับ ต้องเอา เวอร์เนียเอาฉากวัดแล้วก็ต้องจำให้ดีด้วยนะครับ ฝั่งไหนฝั่งไหน ฝั่งล่างฝั่งบนฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งไหนไม่ได้ฉากอะไรครับ ต้องช่วงนี้ต้องจำให้ดีด้วยนะครับ วัดต้องวัดละเอียดนิดนึงครับวัดแล้ววัดอีกวัดแล้ววัดอีกครับ แล้ว แกนแผงคอว่ามีโอกาสก็ต้องวัดหน่อยครับ ปล่อยนานไม่ได้ครับปล่อยไปนานเดี๋ยว มันหนีได้ครับเนี่ยครับนี่มันเราไปวัดเราไปถัดส่วนอื่นมันก็ไปโดน อีกส่วนหนึ่งครับวัดดัดส่วนนี้โดนอีกส่วนหนึ่ง นี่ผมก็ทบถึงกันหมดนะครับ เราปล่อยถ้าเกิดเราปล่อยไปตอนจบมันจะจบไม่ลง ที่เราวัดฉากเนี่ยครับถ้าเกิดว่าฉากไม่ได้ เวอร์เนียมก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าฉากได้เวอร์เนียมมันต้องได้ครับระยะต้องเท่ากันทั้งล่างทั้งบน บางครั้งถ้าเราไม่แน่ใจให้น็อต ล็อกแกนโช้คบางทีก็ต้อง เช็คนะครับ บางทีเราดัดไปครับน็อตมันยืดได้ครับ ยังไงก็ต้องที่ต้องเช็คต้องคอยเช็คด้วยนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวงานมันจะไม่จบครับมันจะจบไม่ลงครับ ถ้างานไหนมันจบไม่ลงนั่นต้องสังเกตดูนะครับบางทีน็อตมันหลวมครับ น็อตมันยืดได้ ทำให้เรา เสียเวลาดัดหลายรอบมันไม่ได้สักทีไม่ได้สักที ที่น็อตมันหลวมครับ เมื่อเรารู้ระยะแล้วว่า ตรงไหนสูงตรงไหนต่ำเราก็มาเก็บละเอียดอีกรอบครับ การดัดบางทีมันใกล้แล้วเนี่ย ช่วงนี้มันใกล้เนี่ย มันก็ต้องเอาลงมา วัดบ่อยหน่อยนะครับ ที่มันนิดเดียวลงมาวัดนิดนึงครับลงวัดหน่อยหน่อย ที่มันเล็งมันก็นิดเดียวอ่ะ เนี่ยมันจะได้แล้วพอวัดเอ้ามันไม่ใช่ ก็ต้องขึ้นไป ดัดใหม่ ที่งานใกล้ๆมันจะหลายรอบหน่อยครับ ดัดด้วยต้องเล็งด้วยครับดัดไปเล็งไป ดัดไปเล็งไป ที่มันนิดเดียวจริงนะ นิดเดียวแล้วก็ใกล้จะได้ พอดัดมันก็เกิน แต่ทีมันก็ขาดแต่ทีก็เกินแต่ทีก็ขาดบางทีมัน งานใกล้ๆบางทีมันจังหวะมันฟุกมันก็ได้เลยนะ จังหวะที่มันวันไหนมือไม่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห หลายรอบครับบอกตรงเลยขึ้นลงหลายรอบ นิดเดียวเลยแหละ แล้วแกนแผงคอเนี่ยก็ต้อง เช็คกันเป็นระยะนะครับ เผลอไม่ได้เลยครับแกนแผงคอเนี่ยเผลอมันหนีครับ เพราะเราไปดัดโช้คทีมันก็ไปกระทบถึงมันได้ ไม่แน่ใจก็กลับหน้าครับเช็คดู ทั้งหน้าบนหน้าล่างครับต้องได้ทั้งสองหน้านะครับ หน้าใดด้านหนึ่งได้ด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้นี่ก็ ไม่ใช่แล้วครับต้องรีเช็คใหม่แล้วครับ ถ้ามองไม่ชัดหรือดูไม่ถนัดยังไงก็บางทีต้องเอา พวกกระดาษสีขาวรองใต้ล่างนะครับรองใต้ล่างเพื่อให้มัน แสงสะท้อน จากที่กระดาษขึ้นมาผ่าน ฉากมันจะได้วัดง่ายครับ ระยะ เวอร์เนียเนี่ยครับ ก็สำคัญนะครับ ถ้าฉากนี้ได้เนี่ยเวอร์เนียต้องได้ ถ้าฉากโช้คไม่ได้เวอร์เนียก็ไม่ได้ครับ มันมีผลถึงกันหมดแล้วครับทุกอย่าง ต้องวัดภาพรวมเลยนะครับภาพรวมทั้งหมดเลยครับทุกตัวต้องถึงกันหมด แกนเนี่ยครับแกนเนี่ยแกนโช้คแผงคอเนี่ยเหมือนกัน มันเป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะครับ ระยะเหมือนกันเนี่ยระยะของ กระบอกโช้คต้องเข้ากันเลยนะครับ ถ้าฉากได้ บางทีเราวัดฉากได้แล้วเนี่ยวัดฉากได้แล้วแต่ว่า ระยะวนเนียไม่ได้แสดงไม่ใช่แล้ว มันบางทีสายตามันก็ นะมันต้องกลับหน้ากลับหลังเช็คแล้วเช็คอีกอะเอาขึ้นเอาลงเอาลงเอาขึ้น เนี่ยครับ ที่มันก็นิดเดียวจริงนะ มันก็นิดอยู่นั่นแหละไม่เสร็จสักที จะได้แล้วนิดนึง จะได้แล้วนิดนึง หลายรอบงานเนี่ย งานมันจะได้แล้วครับงานมันนิดเดียวจริงๆ วันนี้เขาใกล้มากแล้วฉากเขาใกล้มากแต่ยังไม่ได้นิดเดียว ต้องเช็คแล้วเช็คอีกจริงครับพวกเนี้ย ที่ผมก็ตัวหนึ่งก็เอาขึ้นเอาลงไปมันน่าจะ20 รอบอยู่ป่ะไม่รู้ไม่แน่ใจนะ ทั้งโช้คทั้งแผงคอทั้ง ที่มันหุบด้วยมันถ่างด้วยมัน อันนี้มันก็หุบไปนะครับจะจับถ่างแล้ว ระยะมันเวอร์เนียมันไม่ได้ ระยะไม่พอ เอ๊ะ ไม่ต้อง อันนี้มันเอาหุบอันนี้ดัดหุบแล้วก็ไม่ใช่ดัดถ่าง ระยะมันเกิน เครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องมี ค่อนข้างจะครบหน่อยครับงั้นทำงานไม่ทำยาก เดี๋ยวครับดัดให้หุบนิดนึง เกิน ถ้ามันดัดแล้วหุบมากไป ก็จับทางครับไม่มีอะไร จับทาง ถ้ามันทางมากไป ก็ทำให้มันหุบ มันขึ้นเหนือมากไปก็จับลงใต้ครับมันซ้ายมากไปก็จับลงขวาไม่มีอะไรครับ ขอให้เราวัดเป็น เราดูรู้วัดรู้ว่ามันไปทางไหนนั่นเอง ถ้าวัดได้ ไปทางไหนก็ไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยว เช็คดูก็เอาลงมาเช็คดูครับว่ามันเราเอาจะเอาไปทางไหน ปัญหาใหญ่มันน่าจะอยู่จากการวัดมากกว่าครับ การดัดก็เป็นปัญหาพอสมควรเหมือนกันแต่ว่า ถ้าเราไม่รู้ว่า งานของเราไปทางไหนเนี่ย เราจะลำบากเหมือนครับเราไม่รู้จะดัดไปทางไหนพูดง่ายๆกว่า แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องดัดไปทางไหนอ่ะ ปัญหามันก็น้อยลงไปปอกละ ถ้าเราไม่รู้เลยอ่ะเอ๊ะไปทางไหนเนาะ ปัญหามันก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ถ้าเรารู้ว่าไปทางซ้ายดัดไปทางขวาเลยจบเลย การดัดมันก็ ทำให้เราง่ายขึ้นนะครับทำให้เรา ถ้าเราวินิจฉัยถูกครับมันก็ พางาน ให้เราจบได้ง่ายครับ นี่มันก็ใกล้เต็มทีแล้วครับ ช่วงนี้ต้องเช็คละเอียดนะครับเช็คละเอียดจริงๆเลยอะ ว่างานมันใกล้มากนิดเดียวจริงๆอะ ต้องเอาให้ได้เลยครับจริงๆอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปต้องให้ได้เลยนะครับ อย่าปล่อยไปเลยนะครับ ก่อนที่จะปล่อยงานออกจากมือเราไปนี่ต้อง 100% จริงๆอ่ะ ถึงจะปล่อยไปได้อ่ะ มันนิดหน่อยแล้วปล่อยไปนี่ งานมันตีกลับมาแน่นอนครับ ต้องเอาให้100%เลย แบบว่ามั่นใจเลยว่าลูกค้าเนี่ยไปขี่เนี่ย ขี่ต้องปล่อยมือได้เลย ไอ้ บังโคลนหน้าโช้คหน้าตรงๆเป๊ะเลยบังโคลนหน้าเนี่ย ก็อยู่กลางล้อเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเอาแบบนั้นเลย ต้องมั่นใจเลยประกอบแล้วต้อง ถามหาคนดัดเอางี้ดีกว่าก่อนรถให้เขาถามหาคนดัดเลย เอาให้มัน รู้กันไปเลย ให้มันรู้กันไปข้างเลย ให้เขารู้ไปเลยว่าร้านไหนดัดมันจะเผาร้านมัน ดัดไปได้ยังไงอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย เอาแบบนั้นเลยครับเอาแบบ ให้มันได้100%เลยอ่ะ น่าจะ ใกล้ของใกล้แล้วครับ สุดท้ายและท้ายสุดนี่ต้องโหต้องเช็คจริงๆนะครับ เหมือนที่ผมแจ้งมาในหลายคลิปเนาะ ต้องเช็คแบบ นิดนึงก็ต้องเอาอ่ะเอาให้ได้อ่ะ เพราะมันเคยตัวเขาถ้าเกิดเราปล่อยไปสักครั้งหนึ่งเราจะเคยตัวมากเลย ทีหลังมาเราจะปล่อยงานแล้วเวลานิดหน่อย ดูเสร็จแล้วก็ต้องดูด้วยสายตาอีกทีครับว่า มันค้านสายตาไหม ดูระยะมันได้ไหม ทุกอย่างมันดีอยู่นะแต่มันค้านสายตาเนี่ยมันดูเริ่มบิดมันก็ไม่ใช่อะ ระยะมันได้แต่ฉากมันไม่ได้มันก็ไม่ใช่อะ มันต้องได้ทั้งหมดเลยอะ ดูสายตามันก็ไม่ค้านสายตา จะส่งงานนี่ต้อง recheck ให้จบเลย อีกรอบหนึ่งแกนโช้คแผงคอเนี่ยตัวร้ายเลยที่ชอบหนี วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอ click110คาบูไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคราวหน้าผมมีคลิปดีๆ อะไรจะมานำเสนออีกโปรดติดตามช่องณรงค์พลมอเตอร์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ